การเติม 1,400 รอบที่ 2 เดี๋ยวจะได้รู้ ว่าเงินของผมมันจะสู้โฮลี่ได้หรือเปล่า มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ มึงเป็นอะไรกับกู มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ผมจะเอาลิ้นกด stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม นี่คือการเติม 179 บาท ครั้งแรกในการตามหา ราส เบอร์รี่ ไปเลย อ้าวไม่กล้ามอง มีชอบกินกาแฟไหมมีชอบกินกาแฟไหมครับป๊าป๊าไม่ชอบกินกาแฟเลย เอเปโซ่มาอีกแล้วเหี้ย เราจะให้หมี ใช้ มืออันทรงเสน่ห์ของหมีกด มาหมีมาหมีมาลุ้นครับหมีมาลุ้นครับหมีมาลุ้นครับ ไปไหนก็ไปไปพึ่งพาไม่ได้เลย กินก็กินเยอะกลางคืนก็ไม่นอนกัดกูอีกเหลืออีก230 รอบ179 บาท ปิวหายไปกับตาแล้วฉันเมื่อเราหยุด ก่อนดีไหม นี่คือการเติม599 ครั้งที่ 1สำหรับการตามหาโฮ รี่นะแก ถ้าตัวมึงไม่ติดเมตาขึ้นมานะ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ขอหมีอีกทีได้ป่ะหมีครับ หมีครับป๊าป๊าจะให้โอกาสหมีหนึ่งรอบในการกดนะครับผมถ้า หมีกดไม่ได้ป๊าป๊าจะพาไปลานของเล่นเหรอครับลานวัดอีเวนทุกคน หมีกดไปแล้ว หมีกดไปแล้วหมี Go let's go ผมเชื่อว่าโฮลี่จะมาในรอบนี้จำไว้ โฮลี่ร่างแรกมันคือโฮลี่ร่างแรกทุกคน มันคือโฮลี่ร่างขาวดูดิ มันคือโฮลี่ร่างก่อนที่จะวิวัฒนาการด้วยโอ้โหเยอะ โอ้ร้องไห้ผมจำกัดให้ในรอบนี้นะเติมอีก2รอบนะผมนะ 1,400 คุ้มกว่ามันไม่มี 1,400 นะผมมันไม่มีนะเดี๋ยววะอันไหนคือ 1,400 วะ อ๋ออันนี้เหรออ๋อ เอ้ยอันนี้ใช่ป่ะอันนี้โอเคป่ะเติมแล้วคุ้มกว่า2เท่าเอาเลยทุกคนผมเชื่อมั่นนะว่ายังไงผมอ่ะอาจจะต้องไปจบที่การันตีเพราะฉะนั้นขอลอง 1,400 การเติม 1,400 สำหรับโฮลี่เราสามารถสุ่มได้4รอบ ถ้าเขาเลือกเขาก็ออกมาเองมันเป็นไงล่ะดูลูกตาไม่มาอีก ไอ้สัตว์ เอ้ยทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทุกคนทำไมอ่ะไม่เจอลูกตาบ่อยมากเลยอ่ะ ทำไมวะไอ้โฮลี่มึงไม่มีตาเหรอหมีแย่สุดแค่ตาแดงโอ้ไม่ได้เราจะไปพึ่งแมวเราพึ่งสัตว์หน้าขนเดียวไม่ได้เราต้องลุยด้วยตัวเองทุกคน ถ้าเราไม่ลุยด้วยตัวเองอะความภาคภูมิใจจะอยู่ที่ไหน เป็นไง เอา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  โอ้โหไอ้เหี้ย
Hello.
เดี๋ยวนะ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 คือเมื่อกี้ คือผมไม่ได้มองว่าผมได้ epic นะตอนเนี้ยผมมามองแชทแล้วผมได้ยินเสียงแบบเฮ้ยผมหันกลับมา ไอ้เชี่ยมาแลนด์มาแล้ว เร็ว เร็วมาก มึงมาไม่ให้สู้ให้เสียงเลยโอ้โหที่ผมเกลียดการที่มันโผล่มาตัวเดียวมากเลยว่ะ เฮ้ย ผมรักคุกกี้กล้าหาญครับ บอกรักคุกกี้กล้าหาญพร้อมกันทุกคนผมรักคุกกี้กล้าหาญผมรักคุกกี้กล้าหาญผมรักคุกกี้กล้าหาญขอบคุณสำหรับการส่ง epic มาครับ แล้วก็อย่าลืมส่ง ancient มาด้วย ตัวสุดท้าย น่ามาตัวสุดท้าย มาละ กูอัดยาดมก่อนเลย ใช่กูอัดยาดมเลยอัดแบบให้ทะลุรูจมูกอะ Sparkling Sparkling อันนี้ก็เป็น holy นะผม Holy shit ชีวิตคนเราอ่ะ มันแก้ปัญหาได้ด้วยเงินไว้ทุกคนจำไว้ เงินนี่แหละทำให้เรา ชนะทุกอย่าง
มึงคิดว่ากูกลัวมึงคิดว่ากูกลัวเหรอ กูไปถามลูกเพจนั้นกูเติมหรือเปล่ากูเติมเลยกูเติมเลย
การเติม 1,400 รอบที่2เดี๋ยวจะได้รู้ ว่าเงินของผมมันจะสู้โฮลี่ได้หรือเปล่า ไปเลยไม่ต้องพูดเยอะ เฮ้ยได้ถ้ามีแสงนี้ได้ผมจำได้ถ้ามีแสงนี้แปลว่าได้ ได้เกลือ ว่าเงินของผมมันจะสู้โฮลี่ได้หรือเปล่า เฮ้ยได้ถ้ามีแสงนี้ได้ผมจำได้ถ้ามีแสงนี้แปลว่าได้ สปาร์กิ้งยังมาในเวนมีใครโดน500การันตีเหมือนผมปะ2ตัวก่อนอ่ะนี่ผมจะโดน750การันตีนะกด จึง 何何何
ไป
มีครับ มีลูกตาไหม มีลูกตาไหม มีใช่ไหมแต่เกมมันไม่มีลูกตาให้อ่ะหมีป๊าป๊าไม่เข้าใจว่าทำไมลูกตามันถึงไม่โผล่มาหมีมันเพราะอะไรวะมันเพราะอะไรวะพอมันไม่มีลูกตาวะฮะป๊าป๊าไม่เข้าใจหมีมันเพราะอะไรวะฮะ ฮะ มาป๊าป๊าให้โอกาสหมีหนึ่งรอบนะครับ โอเค รอบนี้ขอนะรอบนี้ขอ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  อ้ายแล้วมึงยังกัดกูอีก นี่คือการเติม 1,400 ครั้งสุดท้ายเรามาแล้วทุกคนเราต้องไปให้สุดนะ ตอนนี้ถ้าผมเติมไปผมน่า 1,400 ตอนนี้ 4,900 นะครับได้ราสเบอร์รี่มาประมาณ3ตัวนะครับผมนะกับโฮลี่ที่ยังไม่เห็นแม้แต่ขนตูดนะ นี่คือผมรู้สึกนะว่าตอนนี้เหมือนผมมาซื้อเศษไอโฮลี่อ่ะเหมือนผมมาซื้อเศษมันนะผมได้เศษประมาณ9อันแล้วนะ Let's go เมื่อไหร่มึงจะเริ่มมาตัวเดียวแล้วไม่มีลูกตาทีวะ แล้วพอมีลูกตามันก็มีแต่ลูกตาแดงๆมันไม่มีลูกตาเลยแต่ ผมจะเอาลิ้นกด ไม่คิดเลยนะว่าลิ้นของใจร้าวเนี่ยจะรัวรัวถึงขนาดได้ epic ขนาดนี้ เห็ดพิษชอบลิ้นใจร้าว กูก็ไม่ได้เก็บลิ้นไว้เลียมึงเนี่ยทุกคนวันเนี้ย stream เดียวอ่ะเราล่อไป150ตัวแล้วอ่ะนี่คือถ้าเราไม่ได้นับแค่ห้องนี้นะเราสุ่มไปทั้งหมดประมาณ200ตัวนะยังไม่ได้ตัวนี้เลยนะเราจะสุ่มได้อีก2รอบทุกคนอีก2รอบอีก2รอบอีก2รอบ เชื่อมั่นในตัวผมไว้ทุกคน บอกแล้วให้เชื่อมั่นในตัวผม ปัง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  ปังปังเฮ้ยเดี๋ยวนะกูยังไม่ได้กดเลยนะ เฮ้ยมันไปกดเองเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้กดนะทุกคน เฮ้ยระบบมันเหมือนแบบมึงกดเร็วๆเหอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้กดเลยมันไปเอง
出会いって出会いって出会いっての
เฮ้ย
は新しい喜びでもあるんだよ。
เฮ้ย ไอ้เหี้ยขนลุกเลย ขนลุกเลย เฮ้ยได้เฉย
ホーリーベリー参上。
โฮริสเบอรี่สั่งยง จงแปลงแสงออกไปข้าคุกกี้เบอร์โฮลี่เบอรี่มาแล้ว เชียวอะ ไม่การันตี มันจบแล้วกับใจร้าว750ไม่มี ปีแต่ใจร้าว650ครับ เชี่ยเฮ้ยแล้วมันงงมากเว้ยทุกคนคือผมอะไม่ได้เป็นคนกดนะเว้ย ผมไม่ได้เป็นคนกดนะเว้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะเพราะผมยังยกมือมาอย่างนี้เลยเฮ้ยดีแม่งกดเองเว้ยแล้วแม่งก็ได้เลยเว้ย งงมากเลยอะเหมือนเกมบอกว่าแบบกูไม่ไหวแล้วเฮียมึงเอาไปทีดิ โดนไป5,000ทุกคน5,000กว่าจะได้อะ คนกดโกรธเต็มเลยเฮียกูยังชอบ อีกตัวหนึ่งเหรอโฮลี่ตัวปะล่ะฮานะโฮลี่ตัวนี้ฮาขำกากนะฮาขำกากนะ มึงเป็นเฮียอะไรกับกูวะ มึงเป็นอะไรกับกู มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ฮะมึงเป็นอะไรมึงบ้าอยู่แล้วล่ะ
ベリーホーリーシールドの誇りは曲げられない。
เฮ้ย เฮ้ย มันมาอยู่ในไอดีผมได้ยังไงอะ มันมาอยู่ในไอดีผมได้ยังไงอะ เบื่อไอ้พวกยังไม่ได้เบื่อไอ้พวกยังไม่ได้เบื่อไอ้พวกยังไม่ได้ <laughs> มาแล้วมาอ่าน skill มาแล้วผมจงเปล่งเสียงพร้อมกันคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่จะพุ่งชนไปพร้อมกับโล่แล้วจะดูดซับความเสียหายบางส่วนแทนเพื่อนคุกกี้ทั้งหมดยกเว้นความเสียหายต่อเนื่องและความเสียหายทางอ้อมในขณะที่คุกกี้ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้น ก็คือเป็นตัวแท้งของจริงนะทุกคนในฐานะที่ มันเป็น ancient นะทุกคนเรา up level แบบไม่ต้องคิดมึงต้องเก่งแน่นอน
言葉にできないこの喜び。
ไปเลยป้าโฮลี่ นี่ตอนนี้ผมลองใช้ทีมนี้อยู่ทุกคนเดี๋ยวดูนะว่า work หรือเปล่านะ ไป
行くよ。引き下がれません。隠れたって無駄だよ。
นี่โอ้ยชิบ้าชนโคตรแรงทุกคน ป้าชนแรงมาก
行くよ。
下がれません。海の力を。
เฮ้ยป้าชนแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้เห็น damage ว่าชนปุ้ม
の力を。
เออป้าดูปกป้องทุกคนได้ทุกคน
あたしらが負けるわけないって。
โหชอบเสียงหัวเราะใช่ไหมกูนี่ damage ป้า 220,000 เลยนะ ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Cookie Run Kingdom ในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน